สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สาวน้อยบ้านนา เกษตรกรพอกำกาจ้า มารายงานโตค่ะ สวัสดีช่วงสายๆนะคะ ของวันที่ สิบสอง เมษายน ปี หกสาม เนาะจ้า ปกติก็ หมู่เฮาก็สิได้พากันเตรียมเล่นน้ำสงกรานต์แล้ว แต่ด้วยโรคโควิดเนาะค่ะ เฮ็ดให้ วิถีคนไทยเฮาเปลี่ยนไปก็คือต้องอยู่บ้านเพื่อชาติเนาะค่ะมื้อนี้เนาะจ้ะ นางก็เลยคิดว่านางสิหาอิหยังเฮ็ดเพิ่มเนาะจ้ะ เรียนรู้เพิ่ม ก็เลยได้ไอเดียเนาะจ้ะว่าจะเฮ็ด คอกเป็ดเพิ่มเนาะค่ะ เพิ่มอาชีพ เพิ่มรายได้แล้วก็เพิ่มความรู้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาพามาเบิ่งเนาะค่ะ มารีวิว คอกเป็ดราคาประหยัดเนาะจ้ะ นางเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะ นางเฮ็ดสองมือเต็มๆจ้า เดี๋ยวเราจะมารีวิวเนาะค่ะ ให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับเฮาได้เบิ่งเนาะจ้ะ อันนี้ทางเขาเด้อจ้าพี่น้อง ทางเขาค่ะ คอกเป็ดเนาะจ้า อันนี้จะเป็นคอกเป็ดไข่เฮาเด้อค่ะ สั่งซื้อจากเพจอันเป็ดไข่เนาะจ้า เพิ่นว่าเพิ่นจะมาส่งเนี่ยค่ะ มือมือนี่มือนี่รอบเย็นเนาะจ้า อันนี้จะเป็นคอก คอกเป็ดเฮาเนาะจ้า ราคาประหยัดถูกแสนถูกเนาะจ้า ตัวนี้จะเป็นโรงโรงเลื่อน หรือบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโรงนอน ไว้ให้เป็ดเนาะจ้า ได้ไข่เนี่ยค่ะ เฮาก็จะเตรียม หม่องไข่ไว้ให้เขาเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ฟางไว้เนาะค่ะ เพื่อไข่จะได้บ่สกปรกเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นโรงนอนเนาะจ้ะ ส่วนอ้อมเนาะค่ะ เฮาใส่เป็นตะข่าย กันศัตรูเลยก็คือกันหมาเนาะค่ะ ถ้า ถ้าเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ถ้าหมาเข้ามานี่จมเฮ่เลยเด้อค่ะ ศัตรูร้ายกาจ สำหรับ อ่า คอกเป็ดคอกไก่เลยค่ะ เฮาก็เลย ตรงนี้จะบ่ได้ บ่ได้ อ่า ซื้อมาตลอดที่ว่าเฮา เฮา เฮาใส่ อ้อมเป็ดบาบารีเฮาอะค่ะ แล้วมันเหลือเนาะจ้ะ เฮาก็เลยเอามาอ้อมต่อ มาอ้อมต่อเนาะจ้ะ แล้วก็ด้านล่างเนาะค่ะ จะเป็นผาแงง ลงทุนร้อยกว่าบาทจ้ะ ม้วนหนึ่งร้อยกว่าบาท ความยาวสิอยู่ประมาณสิบห้าเมตรได้เนาะค่ะ พี่น้อง เฮาอ้อมไว้ข้างล่าง เพราะว่ามันเป็นตะข่าย แล้วมันบ่ทีเนาะจ้ะ เป็นตะข่ายแล้วบ่ที เป็ดเฮาจะรอดได้ เฮาก็เลยเฮ็ด อ่า เอาอัน ผ้า ผ้าแหล่เนี่ยค่ะ บ้านเฮาเอิ้นผ้าแหล่เนาะ มาอ้อมไว้ ความสูงก็จะประมาณเก้าสิบเซนเนาะจ้ะ เพื่อบ่ให้เป็ดลอดไปได้เนาะจ้ะ แล้วก็ป้องกันหมา เท่าที่สังเกตหมาสิย้านแพแหล่เด้อค่ะ เท่าที่สังเกตหมาจะย้านแพแหละหมาจะบ่มาใกล้เลยค่ะ คอกเฮาบ่มีปัญหาเลยในเรื่องของพวกหมาพวกสัตว์ สัตว์ที่เป็นศัตรูต่อเป็ดต่อไก่เฮานี่บ่มีเลยค่ะ เนาะจ้ะเนี่ยค่ะ เป็นสังกะสีเก่าจ้ะเขาใส่สังกะสีเก่าแล้วก็ ไม้ยูคา ไม้ยูคานี่ตัดจากสวนเฮาเองเนาะจ้ะจากหน้าเฮาเองเฮาปลูกไว้เนาะค่ะไว้ถ้าใส่สอย อ่าอาอาคาร อาคารจะเป็นเพิงหมาแงนเนาะจ้ะ เพิงหมาแงน กับบ่ใหญ่แห้งเนาะค่ะ เพราะว่าเฮาสั่งซื้อเป็ดอยู่ที่ยี่ยี่สิบโตเนาะค่ะก็น่าจะจะโอเค เพราะว่าความยาวของพื้นที่ให้เขาเนาะค่ะ สิบห้า เมตร กว้างประมาณ สาม เมตรเนาะจ้ะ อันนี้คือโซนแรกเนาะค่ะ ที่เฮาเว้าให้ฟังเนาะค่ะ โซนแรกจะเป็นโซนโซนโล่งเลื่อนโซนหมองนอนหมองให้เพิ่นไข่เนาะจ้ะโซนที่สองเนาะจ้ะ โซนที่สองจะเป็นหมองไว้ให้เพิ่นย่างเล่นเนาะค่ะย่างเล่นย่าง ย่างเคลียร์ดินกินอาหารนี่ล่ะจ้ะตรงนี้เขาก็เตรียมเตรียมถาดอาหารไว้ให้เพิ่นเนาะจ้ะไว้ให้เป็ดไข่ เป็ดไข่ซื้อมาอายุเพิ่นว่า ห้าจุดห้า เดือน มันจะเริ่มไข่ประมาณ หก เดือนเนี่ยค่ะ หรือบางเจ้าก็จะไข่ห้าเดือน แต่ตรงนี้เพิ่นว่า ห้าจุดห้า รับประกันเพศเนาะค่ะ เป็นเป็ดกากีคัมเบลเนาะค่ะ สั่งมาจากอ่าภาคกลางนครสวรรค์เนาะจ้ะ ส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นน้ำน้ำไว้ให้เพิ่นกินแล้วก็ไว้ให้เพิ่นเล่นเนาะจ้ะ โซนที่สามจะเป็นโซนเปียก เนาะค่ะโซนที่สามจะเป็นโซนเปียกไว้ให้เพิ่นเล่นน้ำเนาะค่ะ ไว้ให้เล่นน้ำแล้วก็จะเป็นโซนอาหารแล้วก็จะเป็นโซนนอน ตรงนี้เขาจะอิงจากอ่า เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ อิงจากอ่าระบบอ่าอุตสาหกรรมเป็ดไข่เลยเนาะค่ะสามโซนแบ่งเป็นสามโซน แต่เฮาบ่ได้กั้นล็อกเนาะค่ะเฮาจะปล่อยให้เพิ่นเป็นอิสระ แต่เพียงแค่ว่าต้องมีมีบริเวณไว้ให้เพิ่นไว้ให้เป็ดไข่เฮานี่แหละ เพราะว่าค่ะเฮาปล่อยเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นหมาบ่ว่าจะ หลายๆอย่างเนาะค่ะ การป้องกันโรคก็จะบ่บ่บ่สามารถป้องกันได้ เนาะค่ะ ตรงเนี้ยค่ะเฮาจะแยก บางคนบอกว่า คือเฮ็ดคอกออกมา คือบ่ กับบริเวณกับหมอเอ่อก็มีอยู่เป็นหยังคือบ่เอาเอาไว้กับคอกเป็ดบาร์เบอรี่เฮาเนาะค่ะ พื้นที่เป็ดบาร์เบอรี่เฮาก็จะกว้างมากเลยเด้อค่ะนี่ค่ะ ก็คือบอกเลยว่า คือเฮานำเป็ดนะคะมาจากฟาร์มอื่นเนาะค่ะเฮาบ่ฮู้ว่าระบบการดูแลแบบใดจังใดเนาะค่ะเฮาก็จะต้องมาพักคอกเฮาก็เลยเฮ็ดคอกตรงเนี้ยค่ะ ไว้เป็นหม้องพักเป็ดไข่เนาะค่ะ เป็ดไข่เนี่ยจ้ะ เฮา เฮาคิดว่าตอนเนี้ยจะ บ่ได้ว่าเป็นอาชีพเสริมหรอกค่ะ แต่ว่าเฮาอ่ะจะเฮ็ดไว้เพื่อ เก็บกินไข่เนาะค่ะ เก็บกินไข่ เก็บไข่กิน <laughs> เก็บไข่กินเนาะจ้ะเพราะว่าซื้อมายี่สิบโตเนาะค่ะโตละร้อยกว่าบาท ก็เลยคิดว่าเราวางแผนเลยค่ะ เขาบอกว่าเป็ดจะไข่ประมาณสามปี ถึงจะปลดระวาง วางแผนเลยค่ะ เฮาวางแผนระยะยาว เลี้ยงเป็ดไว้ ไว้กินไข่สามปี ซื้อไข่ แล้วก็ซื้อไข่ตุนไว้นะคะ สามปี ตรงเนี้ยจะเป็นไอเดียแบบเล็กๆน้อยๆ เพื่อบางคนเนาะค่ะ มีพื้นที่ก็อาจจะอยาก อยากตัดปัญหาเรื่องไข่ราคาแพง เพราะว่าโรคโควิดเนี่ยบ่ฮู้ว่าจะหายจากประเทศไทยบ่ฮู้ว่าจะหายจากโลกใบนี้ตอนใด ฉะนั้นแล้วเนาะค่ะ เฮาก็จะเซฟ เฮาก็จะ จะเฮ็ด อ่า สิ่งที่ง่ายๆนะคะ เพราะว่าไก่ อ่า ไก่ไข่ตัวละสองร้อยเลยเด้จ้ะ แพง เป็ดก็ร้อยห้าสิบ คุณค่าทางโภชนาการไม่ต่างกัน เฮาก็เลยสิเลี้ยงเป็ดไข่เนาะค่ะ เลี้ยงเป็ดไข่ไว้ถ้ากิน ตุนอาหาร ตุนไข่ไว้สามปีค่ะ ไอเดีย ไอเดียแบบคิดอันเพื่ออนาคตมาก ตุนไข่ไว้สามปีเนาะจ้ะ เนี่ยค่ะ เฮา แล้วเฮาก็จะได้กินไข่ที่สด แล้วก็จะได้กินไข่ที่ปลอดสารพิษเนาะค่ะ เพื่อสุขภาพของเฮาเองเนาะจ้ะ อันนี้ก็เลย อ่า รีวิวโรงเรือนเนาะจ้ะ เพื่อบางคนอยากจะเฮ็ดไว้แบบเป็นไอเดียเนาะจ้ะ อย่างที่บอกค่ะ ทำเป็นสามโซนนะคะ โซนโรงนอนเขา โซนอาหาร แล้วก็โซนเล่นน้ำเนาะจ้ะ มันจะได้คอกจะบ่ได้สกปรกแหละค่ะ คอกจะบ่ได้สกปรกเนาะจ้ะ แล้วก็เมื่อนำเป็ดเข้ามาฟาร์มเฮาเนาะค่ะ ต้องแยกคอกให้เขา เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ เราไม่รู้ว่าเป็ดนั้นนะคะ จะสุขภาพยังไง จะฉีดวัคซีนหรือยัง จะแบบไหนมีโรคไหม เราก็ต้องแยกคอกให้เขาเนาะค่ะ จ้า มื้อนี้กันเนาะ จังใดกะค่ะเป็ดมา เดี๋ยวจะอัปเดตให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะจ้า โรงเรือนราคาประหยัดถูกแสนถูก แล้วก็วางแผนตุนไข่สามปีจ้า